เวลานักศึกษามาคอมเมนต์ว่าเรียนวิชาอะไรสนุกมากเลย อย่างเงี้ยเราก็เป็นรางวัลของเราแล้ว ทุกอย่างค่ะต้องสนุกเราถึงอยากทำถ้าไม่สนุกเราก็รู้สึก ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถ้าเด็กรู้สึกสนุกขึ้นมาด้วยความเป็นเด็กเด็กคือมาพร้อมกับคำว่าสนุกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะอยู่ในอายุไหนแต่ถ้าเขายังเป็นมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเขาจะหาของสนุกทำถ้าเราหาสิ่งที่มันสนุกให้เขาเนี่ยรับรองเลยค่ะ 100% ยังไงก็จะเข้าหาเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องเรียกร้องถึงแม้เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องทำงานด้วยความสนุกถ้าเราไม่สนุกเราก็จะแบบทำด้วยความไม่เต็มร้อยอะค่ะขอให้รู้สึกสนุกไว้ก่อนไม่สนุกก็ทำให้สนุกได้ค่ะก็คือต้องมองจุดที่มันตรงนี้มันสามารถสนุกได้นี่นาทำไมเราไม่ลองบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นเลยไม่ทันมองแต่ถ้าเรามองเข้าไปดีๆมันมีแน่นอนค่ะทุกอย่าง อยู่ที่เรามีจิตใจพร้อมไหมเราต้องแบบคล้ายๆว่ามี mindset ใหม่ด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องรู้สึกสนุกกับมันก่อน คราวนี้สนุกอยู่ตรงไหนเราก็ต้องลองมองหาดูก่อนต้องค่อยๆดูแคะมันจนเจอค่ะ มันจะต้องประกอบไปด้วยความวิริยะอุตสาหะในตัวเขาด้วยถ้าตรงนั้นเขาไม่มีเนี่ยดึงยากพอสมควรแต่สิ่งที่เราจัดอยู่บ่อยๆในวิชาที่เป็นปฏิบัติการหรือแม้กระทั่งวิชาเลคเชอร์ก็ตามเนี่ยคือก็มีการจัด quiz คือถ้ามีการจัด quiz เนี่ยอย่างน้อยเขาก็ได้ไปทบทวนบทเรียนตรงนั้นไม่เข้าใจอย่างไรเนี่ยเราก็จะได้แบบกลับไปหาเขาว่าตรงนี้ที่ไม่เข้าใจเนี่ย เราก็จะซ้ำให้เขาคราวนี้เราจะทำยังไงดีล่ะที่จะแบบเรียกร้องความสนใจหลายปีที่ผ่านมาก็คือวิชาแลบเนี่ยเราจะมีการแจกสิ่งที่เรียกว่า เหรียญดิจิทัลหรือที่เรียกว่าแบช ซึ่งเป็นเหมือนรางวัลที่จะเป็นการการันตีว่าคุณมีทักษะด้านนี้หรือว่าคุณมีความสามารถด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะรู้สึกวิได้เหรียญแล้วรู้สึกอยากเก็บทำยังไงดีก็จะกระตือรือร้นทำเร็วขึ้นคราวนี้ค่ะการที่จะทำเร็วขึ้นคือคุณต้องกลับไปอ่านให้เข้าใจไงคะงั้นอย่างน้อยเขาจะต้องได้ความรู้สักเล็กน้อยอ่ะอย่างน้อย1ชิ้นในทั้งแลบที่เขาจะต้องเข้าใจ แล้วก็มีเรื่องควิสประกบเข้าไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสองสิ่งนี้ก็อาจจะช่วยดึงคนที่เข้าใจน้อยเนี่ยเข้าใจมากขึ้นส่วนคนที่เก่งอยู่แล้วก็คือเขาก็จะต้องนำพาทีมเขาซึ่งอาจจะมีคนที่ไม่เก่งอยู่ในนั้นเนี่ยให้ขึ้นมาด้วยนั่นแปลว่าเราจะต้องให้คนในทีมช่วยสอนเพื่อนด้วยกัน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคนิค peer instruction ก็คือเพื่อนสอนเพื่อน เข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา อันนี้ใช้ได้จริงเลยนะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กส่วนใหญ่ที่เราสอนกลุ่มเด็กที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยเขามีพื้นฐานเป็นแบบไหน เป็นสายวิทยาศาสตร์หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ความสนใจเขาอยู่ตรงไหน ทำไมเขามาลงวิชานี้ลง เพราะว่ามันเป็นแค่วิชา บังคับ หรือเป็นวิชาเลือก ถ้าเลือกแล้วแสดงว่าสนใจจริงๆ แต่ถ้าเป็นวิชาบังคับแปลว่าอาจจะไม่สนใจแต่จำเป็นต้องมา เราก็ต้องสร้างความน่าสนใจให้กับวิชานี้อย่างมากมายนะคะ พอเราสร้างความสนใจได้แล้วเนี่ยก็คือเราเข้าใจแล้วว่าแต่ละกลุ่มคือมีความแตกต่างตรงไหน คราวนี้เราจะเข้าถึงเขาได้ยังไง ก็คือสร้างความน่าสนใจของแต่ละกระบวนวิชาเนี่ยว่าเรามีจุดเด่นตรงไหน วิชานี้มันมี สิ่งที่เร้าใจน่าเรียนน่ารู้ เพราะฉะนั้นเราต้องหยอดไปก่อนค่ะ อยากรู้เรื่องนี้ไหม ที่เกี่ยวกับวิชานี้ ที่สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตของเรายังไง งั้นต้องมาเรียนกับเรากับวิชานี้เท่านั้น วิชาอื่นไม่บอกนะ อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้พอเราเข้าถึงเขาเข้ามาได้แล้ว ต่อไปคือพัฒนาแล้ว เราก็จะต้องหาเทคนิค ต้องหาสิ่งใหม่ค่ะ ใจความสำคัญคือต้องหาสิ่งใหม่ ต้องเป็นผู้ค้นหา อาจารย์สายวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคนชอบ research อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยากแน่นอนค่ะ อาจารย์ต้อง mindset ดีๆก่อนเนาะ ถ้า mindset ดีค่ะ รู้สึกว่า ท้าทายอ่ะ คำสำคัญคือความท้าทาย ท้าทายเรากับท้าทายนักศึกษา ถ้าท้าทายเราได้ เราก็จะไปท้าทายนักศึกษาต่อได้ค่ะ ความสนุกก็จะมาทันทีเลยค่ะ ค่ะ ให้คิดซะว่า มันก็เป็นเหมือนเกมเกมหนึ่งนะที่เรามาเล่นน่ะ เกมนี้คือเกมที่เรามีเดิมพันคือความรู้ของนักศึกษาที่จะได้รับเป็นผลลัพธ์ ที่ดีที่สุด เวลานักศึกษามาคอมเมนต์ว่าเรียนวิชาอะไรสนุกมากเลย อย่างเงี้ยเราก็เป็นรางวัลของเราแล้วนะคะ ไม่ต้องเอารางวัลที่เป็นสิ่งของอะไรเลย นั่นคือสิ่งที่เป็นคำประทับใจความประทับใจของนักศึกษานี่คือรางวัลที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ นะคะ